กชื่อทิมพรุขะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ห้าสิบสี่ ขั้นแล้วทิมพรุขะปริพาชกก็ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาค ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ สุขและทุกข์ตนกระทำเองบ่ สุขและทุกข์ผู้อื่นกระทำให้บ่ สุขและทุกข์ตนกระทำเองด้วยหรือผู้อื่นกระทำให้ด้วยบ่ สุขและทุกข์บังเกิดขึ้นเพราะอาศัยการที่บ่แม่นตนเองกระทำหรือบ่แม่นผู้อื่นกระทำให้บ่ พระผู้มีพระภาคก็กล่าวว่าอย่ากล่าวอย่างนั้นอย่ากล่าวอย่างนั้น ทุกๆคำถามที่ ทิมพรุขะนั่นทูลถาม ทิมพรุขะก็ทูลถามต่อว่าสุขและทุกข์ถ้าดังนั้นบ่มีบ่ พระผู้มีพระภาคกล่าวว่ามีอยู่สุขและทุกข์นั้น เฮาบ่ได้กล่าวว่าสุขและทุกข์นั้นบ่มี ห้าสิบห้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบว่าฟังก่อนทิมพรุขะ เมื่อบุคคลถืออยู่ว่านั่นเวทนา นั่นผู้เสวยเวทนาดังนี้ แต่เฮาบอกกล่าวอย่างนี้ว่า สุขและทุกข์ตนกระทำเอง เมื่อบุคคลถูกเวทนาทิ่มแทงอยู่ ฮู้อยู่ว่าเวทนาอย่างหนึ่ง ผู้เสวยเวทนาเป็นอีกคนหนึ่งดังนี้นั่น แต่เฮาบอกกล่าวอย่างนี้ว่าสุขและทุกข์ผู้อื่นกระทำให้ ฟังก่อนทิมพรุขะ ตถาคตแสดงธรรมโดยสายกลางบ่เข้าไปใกล้ส่วนสุดทั้งสองนั่น ว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร เพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ จนถึงความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ และเพราะอวิชชานั้นแลดับด้วยสำรอกโดยบ่เหลือ สังขารจึงดับ เพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับ จนถึงว่าความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งมวลย่อมมีด้วยประการอย่างนี้แล ห้าสิบหก พระผู้มีพระภาค ตรัสอย่างนี้แล้ว ทิมพรุขะปริพาชกนั้นก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้ง พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก้คนหลงทาง หรือส่องแสงไฟในที่มืดหวังว่า ผู้มีตาดีจะเห็นรูปแจ่มแจ้งได้ดังนี้ ข้าพระองค์ขอถึงพระโคดมกับทั้งพระธรรมพระภิกษุสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระโคดมจงทรงจำพระองค์ข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป ห้าสิบเจ็ด เมื่อพระผู้มีพระภาคประทับอยู่พระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า กายนี้ของคนพาล ผู้อันอวิชชานั้นหุ้มห่ออยู่แล้ว ประกอบด้วยตัณหาเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ กายนี้ด้วย นามรูปในภายนอกด้วย ย่อมมีด้วยประการดังนี้ กายนี้ด้วยนามรูปในภายนอกด้วยย่อมมีด้วยประการดังนี้ เพราะว่า กายของคนพาลนั้น มีอวิชชาหุ้มห่อแล้วและประกอบด้วยตัณหาเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้แหละ กายนี้ด้วยนามรูปในภายนอกด้วย ย่อม มีด้วยประการอย่างนี้แหละ เพราะอาศัยกายและนามรูปทั้งสองนี้ จึงเกิดผัสสะ สลายตนะ ซึ่งทั้งสองอย่างนั้น หรือแต่อย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อถูกต้องคนพาลนั้นแล้วเป็นเหตุให้เสวยสุขและทุกข์ กายนี้ ของบัณฑิต ผู้อัน อวิชชาหุ้มห่อแล้ว ประกอบด้วยตัณหา เกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ กายนี้ด้วย นามรูปในภายนอกด้วย ย่อมมี ด้วยประการ ดังนี้ เพราะอาศัยกายและนามรูปทั้งสองนี้จึงเกิดผัสสะ สลายตนะ ซึ่งทั้งสองอย่างนั้นหรือแต่อย่างใดอย่างหนึ่ง ถูกต้องบัณฑิต เป็นเหตุให้เสวยสุขและทุกข์ ห้าสิบแปด พังกรภิกษุทั้งหลาย ในเรื่องนั้น จะแตกต่างกันได้อย่างใด จะมีอธิบายได้อย่างใด จะต่างกันอย่างใด ระหว่างบัณฑิตกับคนพาล พวกภิกษุกราบทูลว่า พระพุทธองค์ผู้เจริญ ธรรมของพวกข้าพระองค์มีพระผู้มีพระภาคเป็นเดิม เป็นผู้นำ เป็นที่พึ่งอาศัย ขอประทานพระวโรกาส ขอให้เนื้อความแห่งพระภาษิตนี้จงแจ่มแจ้งแก่พระผู้มีพระภาค พระองค์เดียวเถิด เมื่อภิกษุทั้งหลายได้ฟังแล้ว เมื่อได้ฟังจากพระผู้มีพระภาคแล้วก็จะจำไว้ พระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเถิดเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นก็ทูลรับพระผู้มีพระภาค ห้าสิบเก้า พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย กายนี้ กายนี้ของคนพาลผู้ถูกอวิชชาใดหุ้มห่อแล้ว และประกอบแล้วด้วยตัณหาใด เกิดขึ้นแล้ว อวิชชานั้นคนพาลยังละบ่ได้ และตัณหานั้นยังบ่สิ้นไป ข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะคนพาลบ่ได้ประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ เหตุนั้นเมื่อตายไปคนพาลนั้นยอมเข้าถึงกาย เมื่อเขาเข้าถึงกายชื่อว่า ยังบ่พ้นจากชาติชราและมรณะ โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสและอุปยาสะ เฮาจึงกล่าวว่า เขานั้นยังบ่พ้นไปจากทุกข์ใด กายนี้ ของบัณฑิตผู้ถูกอวิชชาใดหุ้มห่อแล้ว และประกอบด้วยตัณหาใด เกิดขึ้นแล้ว อวิชชานั้นบัณฑิตนั้นละได้แล้ว และตัณหานั้นสิ้นไปแล้ว ข้อนั้น เป็นเพราะเหตุใดก็เพราะว่าบัณฑิต ได้ประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ เหตุนั้นเมื่อตายไปบัณฑิตยอมบ่เข้าถึงกาย เมื่อเขาบ่เข้าถึงกาย ชื่อว่ายอมพ้นจากชาติชรามรณะ โสกปริเทวะทุกขะโทมนัสและอุปยาสะทั้งหลาย เฮากล่าวว่า เขานั่นผู้เป็นบัณฑิตนั่นยอมพ้นจากทุกข์ได้ อันนี้แหละเป็นความแปลกแตกต่างกัน อันนี้เป็นข้ออธิบายอันนี้เป็นความแตกต่างกันของบัณฑิตกับคนพาล กล่าวก็คือว่าการอยู่ พระพุทธพรหมจรรย์นั่นเอง เป็นความแตกต่างระหว่างบัณฑิตกับคนพาล หกสิบ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย เฮาจักแสดงปฏิจจสมุปบาทและธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้นแก่พวกเจ้า พวกเจ้าจงฟังธรรมนั้นจงใส่ใจให้ดีเฮาจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาค หกสิบเอ็ด พระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายก็ปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นแนวใด พระผู้มีพระภาคได้กล่าวว่าเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะ พระตถาคตทั้งหลายเสด็จอุบัติขึ้นก็ตาม บ่เสด็จอุบัติขึ้นก็ตาม ธาตุอันนั้น คือเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะ ธาตุอันนั้นคือธรรมทิฏฐิธรรมนิยาม อิทัปปัจจัย ก็ยังดำรงอยู่ พระตถาคตยอมตรัสรู้ ยอมตรัสรู้ทั่วถึงซึ่งธาตุอันนั้น ขั้นแล้วยอมตรัสบอกทรงแสดง ทรงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนก และกระทำให้ตื้น และตรัสว่าท่านทั้งหลายจงรู้ดังนี้ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมี ผัสสะเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลา จึงมีสลายตนะ เพราะ เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร พระตถาคตทั้งหลายเสด็จอุบัติขึ้นก็ตามบ่เสด็จอุบัติขึ้นก็ตาม ธาตุอันนั้นคือ ธรรมทิฏฐิ ธรรมนิยาม และอิทัปปัจจัย ก็ยังดำรงอยู่ พระตถาคตยอมตรัสรู้ ยอมตรัสรู้ ทั่วถึงซึ่งธาตุอันนั้น ขั้น ตรัสรู้แล้วยอมบอกยอมแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผย จำแนกทำให้ตื้น ทำให้ตื่นและตรัสว่าท่านทั้งหลายจงมาดู ดังนี้เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร ภิกษุทั้งหลายความจริงแท้ ความบ่คาดเคลื่อนความบ่ เป็นอย่างอื่น มูลเหตุอันแน่นอนในธาตุอันนั้น ดังพรรณนามาอย่างนี้แหละ เฮาเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท หกสิบสอง พระพุทธเจ้าได้กล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้นเป็นแนวใด ภิกษุทั้งหลายชราและมรณะเป็นของบ่เที่ยง อันปัจจัยประชุมแต่ง อาศัยกันแล้วเกิดขึ้น มีความสิ้นไป มีความเสื่อมไป มีความคลายไป ดับไปเป็นธรรมดา ชาติภพ อุปาทานตัณหา เวทนาผัสสะสลายตนะนามรูปวิญญาณสังขาร อวิชชา เป็นของบ่เที่ยงอันปัจจัยประชุมแต่ง อาศัยกันเกิดขึ้นมีความสิ้นไปเสื่อมไปคลายไป และดับไปเป็นธรรมดา ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แหละเรียกว่าธรรมอาศัยกันเกิดขึ้น หกสิบสาม ภิกษุทั้งหลายเมื่อใดแล อริยสาวกเห็นด้วยดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนี้ และธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้นเหล่านี้ด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงแล้ว เมื่อนั้นอริยสาวกนั้นจัก แลนเข้าถึงที่สุดเบื้องต้นว่า ในอดีตกาลเฮาได้เป็นหรือหนอ ในอดีตกาล เฮาได้เป็นอันใดหนอ ในอดีตกาลเฮาได้เป็นอย่างใดหนอ ในอดีตกาลเฮาได้เป็นอันใดหนอ แล้วได้มาเป็นอันใดหนอ หรือว่า จักแลนเข้าถึงที่สุดเบื้องปลายว่า ในอนาคตกาล เฮาจักเป็นอยู่หรือหนอ ในอนาคตกาล เฮาจะเป็นอันใดหนอ ในอนาคตกาลเฮาจะเป็นอย่างใดหนอ ในอนาคตกาลเฮาจัก เฮาจักเป็นอันใดหนอแล้วจึงเป็นอันใดหนอ หรือว่า จักยัง มีความสงสัยในปัจจุบันกาล ในปัจจุบันกาลเป็นภายในณบัดนี้ว่า เฮาเป็นอยู่หรือหนอ หรือบ่เป็นอยู่หนอ เฮาเป็นอันใดอยู่หนอ เฮาเป็นอย่างใดอยู่หนอ สัตว์นั้น หรือสัตว์นี้ มาแต่ ที่ใดหนอ เขาจักไปในที่ใดหนอ ดังนี้ ข้อนี้บ่แม่นฐานะบ่แม่นโอกาสที่จะมีได้ เพราะเหตุใดก็เพราะว่า อริยสาวกนั้นเห็นด้วยดีแล้วซึ่งปฏิจจสมุปบาท และธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้นเหล่านี้ ด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงแล้ว ดังนี้แหละจบ อาหารบักที่สอง